ไม่ต้องเปลี่ยนกล้องวิดีโอของคุณก็ชัดขึ้นได้
เคยสงสัยไหมว่าทำไมบางคนถ่ายวิดีโอแล้วชัดๆ แล้วก็บางคนถ่ายวิดีโอแล้วไม่ค่อยชัดทั้งๆที่เขาอาจจะใช้กล้องเหมือนกัน อย่างเช่นใช้ iPhone เหมือนกัน กล้องหน้า iPhone เหมือนกัน บางคนก็คือภาพดูแบบมัวๆ บางคนก็คือภาพดูแบบว่าสวยๆ ซึ่งหนึ่งนะครับผมก็คือต้องเช็ดกล้องก่อน การเช็ดกล้องสำคัญมาก เพราะว่าถ้าไม่เช็ดกล้องกล้องมันมัวแน่นอน แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งนะครับ ก็คือแสงไม่พอนะครับ การที่มีไฟ มันจะทำให้ noise ของวิดีโอนั้นลดลงนะครับ ซึ่งเราก็จะต้องมีไฟ ถ้าเกิดไฟที่ดีแล้วก็สวยเนี่ย มันก็จะทำให้วิดีโอของเราดูละมุนขึ้นดูสวยขึ้นนะครับ อย่างช่วงนี้เนี่ยผมก็จะมีซื้ออันนี้ไว้นะครับ เวลาออกไปข้างนอก เพราะว่าเวลาอย่างตอนเย็นๆหรือว่าไปห้างหรือว่าไปร้านอาหารใช่ไหมครับ อยากจะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอให้มันสวยเนี่ย การที่มีไฟคือดีมาก แต่ว่าเราก็จะไม่สามารถแบกไฟสตูดิโอไปได้ทุกที่เนาะ บางทีมันก็เวอร์ไป แต่ว่าอันเนี้ยคือกำลังดี เพราะว่ามันกระทัดรัดดีเห็นไหมแค่นี้เอง แล้วก็ข้างหลังเนี่ยมันสามารถติดกับข้างหลังของ iPhone ได้นะครับ ไม่ต้องห่วงว่าเออเราไม่มีแฟนเราไม่มีใครถือให้เรา อันเนี้ยเราติดเองได้ แล้วก็อันนี้ข้างหลังก็มีกระจกนะครับ สมมติว่าถ้าเราอยากจะใช้กล้องหลังในการถ่ายวิดีโอก็สามารถใช้อันนี้ได้มอนิเตอร์ว่าเออเราเป็นยังไงนะครับผม แล้วก็ไฟตัวนี้ข้อดีของมันนะครับ ก็คือมันสามารถปรับระดับได้เนาะครับผมเห็นไหมสมมติผมปรับระดับ แล้วก็มันสามารถเลือกแสงได้ด้วยนะครับ อย่างเช่นอันนี้ก็จะ warm แล้วก็อันนี้คือเย็นลงมาหน่อย ระดับทั้งหมดมีทั้งหมดประมาณ 5 ระดับนะครับ ดูที่ว่าเออสีผิวเรากับแสงอันไหนกำลังดีส่วนใหญ่เราคงจะชอบสีประมาณนี้ก็คืออยู่ระหว่างกลางขาวกับเหลืองนะครับ ก็จะไม่ขาวเกินไปแล้วก็ไม่เหลืองเกินไป และอันนี้ก็คือวิธีการถ่ายวิดีโอให้มันดูชัดขึ้นนะครับ ส่วนใครที่อยากได้ไฟตัวนี้นะครับ สามารถสั่งซื้อด้านล่างได้เลยนะครับ